ฮัลโหล สวัสดีค่ะ วันนี้ซิสมีมาสองคนนะคะ
เฮ้ยเดี๋ยว
อะไรเนี่ย
เราค่อยๆมาไง
เดี๋ยว
อย่าพึ่งอย่าพึ่ง
เอาหัว เอาเปลี่ยนกันนะ
อะไรมาอยู่อย่างนี้อย่างนี้
ไม่ก็นี่
ให้เห็นอีออด้วย
อ่ะ แล้วฟีต้องอยู่กับอีเจ๊อยู่กับอียอก็ได้
วันนี้ซิสมีมาทำภารกิจกันอีกแล้ว
เห็นไหม ใช่ วันนี้เราจะมีการ ประกาศกิจกรรมอะไรสักอย่างหนึ่ง
ใช่แล้ว
นานแล้วเนาะที่เราไม่ได้ทำกิจกรรมกับซิสมีกันคราวนี้เป็นกิจกรรมอะไรคะพี่มด
1 ปีที่ผ่านมาจำได้ไหมคะเรามีกิจกรรมใหญ่ Etude House Princess นะคะ with SiSSME
ใช่แล้วก็
ปีนี้
ผ่านไปแล้ว1 ปีเร็วไหมเร็วเนาะแป๊บเดียว
ใช่
มาก
ทำไมต้องแอบก็ได้
เร็วมากค่ะ
ค่ะก็ปีนี้เราก็จะมาประกาศกิจกรรม Etude House Princess ปีที่2กันนะคะก็จะเป็นการเปิดรับสมัครน้องๆเพื่อที่จะเข้ามามีประสบการณ์เป็นเจ้าหญิงของ Etude House Etude House กัน
คนที่สองใช่
ใช่
ปีที่แล้วได้เจ้าหญิง
ใช่แล้ว
เป็นเจ้าหญิงจริงๆแต่คราวนี้อีทูดี้เขาเปลี่ยนนิดนึงเนาะ
เป็น ธีมเราเปลี่ยนเนาะ
ใช่ธีมเราของเจ้าหญิงปีนี้จะเป็นเจ้าหญิงที่ค่อนข้างชิคแล้วก็ดูสนุกสนานทันสมัยหน่อย
ป๊อป หน่อย
ดูสดใสอ่ะดู
เหมือนซันดาร่า
ประมาณนั้นเลย
ค่ะก็ พูดกันขนาดนี้แล้วเราก็ต้องไปพบกับเจ้าหญิง
ปีที่แล้ว
ตัวจริงของปีที่แล้วกันสักหน่อยนะคะก็เดี๋ยวพบกับน้องน้ำหวานค่ะ
สวัสดีค่ะดิฉัน Etude House Princess ค่ะ
สวัสดีแล้ว
ไม่ใช่ละ
ไม่ใช่ค่ะ อยู่นี่ค่ะ
ไม่ยอมด้วย
ไม่ยอมทันทีเห็นไหมคะว่า
ไม่ยอม
Princess ของเราขนาดไหนผลักดิฉันออกทันทีอ่ะแทบกระเด็นนะ
ดูสังเกตได้ว่าเป็นป้าสามคนที่นั่งอยู่กับมิงเกิลนะคะ
ค่ะก็ให้ หวานพูดคุยหน่อยแนะนำหน่อยว่าเป็นอะไรแล้วก็
เป็นอะไร
เป็นอะไรมาเป็นอะไร
เป็นอะไร
ได้รางวัลอะไร
มาแล้วก็ ได้รางวัลอะไรบ้างมา
ค่ะก็สวัสดีค่ะ น้ำหวานประภัสสรเมหารักษ์ Etude House Princess Thailand 2011 ค่ะ
นางจะประกวดอีกรอบแล้ว
ที่แล้วนะคะประสบการณ์ที่ผ่านมาก็ได้ที่สำคัญที่สุดที่สนุกมากได้ไปเกาหลีค่ะ ก็ได้ไปเกาหลีกับ Etude House นะคะ แล้วก็ได้ไป
ไปทำหน้าที่ของ
ใช่ค่ะทำหน้าที่เป็น
เป็นทูตใช่ไหมสำคัญ
เปิด ใช่แล้วก็ไปเปิดตัวคอลเลกชันใหม่ค่ะ เป็นนิมคอลเลกชันค่ะ
ตั้งแต่ที่น้ำหวานเข้ามาเป็น Etude House Princess เนี่ย ได้รับประสบการณ์อะไรใหม่ๆในชีวิตเข้าไปบ้างไหม
ปกติก็จะมีไปเป็นแบบค่ะ
ใครแบบใช่ไหม
เป็นถ่ายแบบใช่ไหม
ใช่ แบบถ่ายแบบค่ะ เป็นแบบแต่งหน้าในคอลเลกชันใหม่ๆ ก็ที่ผ่านมาก็คอลเลกชัน Swiss Purpose ค่ะ
อื ก็ได้ประสบการณ์เยอะนะคือได้ไปจำทำอะไรใหม่ๆสนุกสนานใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ถามนี่ดีกว่าตอนที่ประกวดอะ
อืม
ความรู้สึกตอนที่เข้าไปประกวดตอนแรกๆเป็นยังไงบ้าง
ตอนแรกๆไม่ได้คิดอะไรแบบว่าชิลๆเอ้ยลองเข้าไปดูเผื่อได้คือแบบไม่ได้อะไร
ไม่ได้วางแผนมา
ไม่ได้วางแผนคือเหมือนเพื่อนแบบเอ้ยเข้าไปสิอะไรเงี้ยลองเข้าไปดูใช่เพื่อนเชียร์เพื่อนจับส่งประกวดก็ไป
เพื่อนเชียร์
อืม
ปุ๊บอ่ะโอเคก็ผ่านไปเรื่อยๆแต่ว่าที่ชอบมากที่สุดคือตอนไปทริป
อ่า
ไปกับพี่พี่ซิสมีค่ะแล้วก็แบบสนุกมากคือแบบประทับใจมากเป็นทริปที่แบบประทับใจมากคือแบบเป็นกันเองเงี้ยค่ะ
เพราะว่าเรามีเล่นไพ่กินเหล้าเมา
ไม่ใช่ละไม่ใช่ละ
ไม่ใช่พี่โอ๊ตไม่ม
อ่ะไม่ใช่เหรอ ทำไมพี่
เรา
ี
จำได้อย่างนั้นน่ะเออ
ไปเวิร์กช็อปแหม
ใช
เออเราไปเวิร์กช็อปไปเวิ
เรามีเวิร์ก
่
ร์กช็อปโอเค
ช็อป มันจะมีการแบบว่าสอน grooming ให้เราเตรียมพร้อมการเป็นเจ้าหญิงนะในปีที่แล้วส่วนปีนี้เราก็จะเปลี่ยนกิจกรรมเล็กน้อยแต่ทีนี้
เราอาจจะไม่ได้ไปออกทริปแต่ว่าเราจะมีทริปในกรุงเทพกันนี่แหละ
ต้องมี
ใช่ก็เป็นเวิร์กช็อปที่จัดเต็มเหมือนเดิมน่ะ
เหมือนเดิมแบบที่น้ำหวานประทับใจเราก็จะมาประทับใจกันอีกในปีนี้แล้วก็เป็นยังไงบ้างเพื่อนๆในเวิร์กช็อปเวลาได้
แน่นอน อืม
อ่าตอนนั้นน่ะ
ไปเจอกันตอนนั้นคือแบบต่างคนต่างไม่รู้จักกันใช่ไหมส่งกันเข้ามาประกวด
อืม
หวานคิดว่าตอนแรกไปก็คือยังไม่รู้จักกันแต่ว่าเราก็คิดว่าคนที่เข้าไปไม่ใช่คนแข่งขันนะคะแต่ว่าเป็นเพื่อนเราเราก็ไปทำความรู้จักกับเพื่อนก็คือได้เพื่อนใหม่แล้วก็ได้ประสบการณ์ใหม่ๆเวลาแบบแต่งหน้ากันก็เอ้ยเออใช่สอนกันเอง
อืมสอนกันเองเราเห็นน้องๆสอนกันแบบน่ารักมาก
แบบเออลองใช้สีนี้นะสีนี้สีอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่ก็ได้ประสบการณ์อะไรใหม่ๆแล้วก็ได้เพื่อนใหม่ด้วยค่ะ
อืม อือหือ
แล้วก็ได้รู้จักพวกพี่ๆด้วยอะแบบโอ้ยดีใจ
น่ารักที่สุด
ตอนแต่งตัวก็เห็นเอาแบบซิลิโคนมาแอบใส่
ไม่ใช่ละ
ไม่มีแล้ว
ผิดอีกแล้วเหรอทำไมพี่จำเป็นอะไรอย่างงี้อ่ะนี่การประกวดจะ
ตลอด เรื่องตูนหรือเปล่า แล้วก็เดี๋ยวเราให้น้อง
เนาะ
บอกหน่อยว่ากิจกรรมปีนี้
เดี๋ยวเราต้องบอกกติกาปีนี้ก่อนแล้วเดี๋ยวจะให้หวานเนี่ยช่วยอะไรเรานิดนึง
เราขึ้นกติกาเป็นภาพนิ่งดีกว่าเพื่อจะให้น้องได้อ่านกัน
โอเคหลังจากกติกาที่จะทราบกันไปแล้วนะคะทีนี้เดี๋ยวเราจะมีสาธิตเราจะใช้เจ้าหญิงของเรานี่แหละค่ะช่วยกันสาธิตนะคะสำหรับเพื่อนๆที่สนใจอยากจะสมัครเข้ามาประกวดเป็น
ใช่
Etude House Princess คนที่2ปีนี้เดี๋ยวเราทำตามที่น้ำหวานจะทำให้ดูนะคะ
ค่ะ ต่อไปนี้นะคะน้ำหวานจะทำคลิปตัวอย่างค่ะที่ส่งเข้าประกวดให้เพื่อนๆดูกันค่ะ สวัสดีค่ะ น้ำหวานประภัสสรเมธารักษ์ค่ะ อายุ 22 ปีค่ะ ตอนนี้ศึกษาอยู่ที่คณะบริหารธุรกิจ มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ค่ะ งานอดิเรกนะคะ ก็ปกติหวานจะชอบรำไทยค่ะ เป็นคนชอบรำไทยค่ะ แล้วก็วันนี้ค่ะ น้ำหวานนะคะ จะมาสอนเพื่อนๆรำไทยกันค่ะ ค่ะ เรามาเริ่มกันที่ท่าเปิดตัวนะคะ ค่ะ แล้วก็มาถึงช่วงสุดท้ายของคลิปกันแล้วนะคะ เพื่อนๆอย่าลืมนะคะว่าเราต้องโชว์สิ่งที่เป็นตัวเราเองมากที่สุดค่ะ ค่ะ สิ่งที่น้ำหวานอยากเข้าประกวดนะคะ ในโครงการนี้นะคะ ก็เพราะว่าอย่างแรกเลยนะคะ Etude House นะคะ เป็น Brand ชั้นนำของประเทศไทยค่ะ แล้วก็เป็นที่ชื่นชอบของสาวๆ ทุกเพศทุกวัยค่ะ แล้วก็อย่างที่สองนะคะ น้ำหวานอยากลองหาประสบการณ์ให้กับตัวเองนะคะ เป็นประสบการณ์ใหม่ ๆ ค่ะ เป็นสิ่งที่เรายังไม่เคยค่ะ แล้วก็อยากมาลองทำตรงนี้ค่ะ อย่างที่ 3 นะคะ ก็อยากได้มิตรภาพค่ะ จากเพื่อนๆที่ร่วมเข้าประกวดด้วยกันนะคะ หวังว่าเพื่อนๆจะเป็นกำลังใจแล้วก็ร่วมเชียร์น้ำหวานกันด้วยนะคะ เชียร์หวานกันเยอะๆนะคะ ขอบคุณค่ะ เห็นไหมคะว่าไม่ยากเลยค่ะ วิธีการทำคลิปส่งเข้าประกวดนะคะ ก็มีขั้นตอนนั้นที่น้ำหวานได้เสนอให้เพื่อนๆดูกันแล้วค่ะ อย่าลืมส่งเข้ามาเยอะๆนะคะ แล้วน้ำหวานจะเป็นกำลังใจให้เพื่อนๆทุกคนค่ะโชคดีค่ะ